มนุษย์เรานับได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญามากที่สุดในโลก เทคโนโลยีความก้าวหน้าบนโลกใบนี้ ก็เกิดมาจากสติปัญญาของมนุษย์ สิ่งประดิษฐ์มากมายที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกและเป็นประโยชน์ต่อโลกเรา แต่ก็มีสิ่งประดิษฐ์อีกหลายๆอย่าง ที่เมื่อได้เห็นแล้วก็คงต้องบอกว่าทำมาเพื่อ กระดาษทิชชู่แบบพกพา พร้อมใช้งานได้ทันที มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีแหละ หากว่าเราต้องการใช้กระดาษทิชชู่ แล้วสามารถใช้ได้ทันที แต่ว่าแบบนี้มันจะลำบากตอนพกพาเกินไปไหมนะ ชุดพรมถูพื้นสำหรับเด็กหัดคลาน เมื่อลูกของคุณเริ่มหัดคลาน และคุณจะต้องทำงานบ้านอยู่ตลอดเวลา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ให้ลูกของคุณช่วยงานบ้านตั้งแต่เด็กเลยสิ ด้วยชุดพรมถูพื้นชุดนี้ ได้ทั้งพัฒนาการของลูก และความสะอาดของบ้าน 2 in 1 กันไปเลยทีเดียว หน้ากากกันน้ำซุปกระเด็น เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเจอประสบการณ์กินก๋วยเตี๋ยว เวลาซูดเข้าปากแล้ว น้ำซุปจะกระเด็นเลอะเสื้อไปหมด มันสร้างความช้ำใจให้กับคอก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างมาก เพราะมันจะเลอะเทอะและล้างไม่ออก แต่สิ่งนี้ช่วยคุณได้ หน้ากากกันน้ำซุปกระเด็น จะช่วยให้การกินก๋วยเตี๋ยวของคุณ กลายเป็นช่วงเวลาที่แสนรื่นรมย์ได้ทันที ถ้าคุณกล้าใส่มันนะ รองเท้าแตะพื้นหญ้า เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับธรรมชาติตลอดเวลาสำหรับคนเมืองที่ห่างไกลธรรมชาติ อยากจะออกไปเที่ยวก็ไม่มีเวลา เพียงแค่คุณนั้นใส่รองเท้าพื้นหญ้านี้ ก็จะทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติทุกที่ทุกเวลา ไม่เว้นแม้แต่ตอนอยู่ในบ้าน ไม่ต้องเสี่ยงออกไปเหยียบขี้หมาบนสนามหญ้าสาธารณะอีกต่อไป เยี่ยมจริงๆ รถเข็นเด็กสำหรับพ่อแม่วัยเฟี้ยว การเลี้ยงลูกจะไม่ใช่งานที่น่าเบื่ออีกต่อไป เมื่อรถเข็นเด็กที่มา featuring กับสเก็ตบอร์ดนี้ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ เพลิดเพลินเฟี้ยวฟ้าวไปกับการเข็นลูกไปยังที่ต่างๆ อย่างหฤหรรษ์บันเทิงใจ แต่ยังไงก็ระวังลูกจะลอยออกมาจากรถเข็นด้วยนะ ในกรณีที่คุณเกิดมันในอารมณ์จนยกล้อมากเกินไป ร่มคลุมทั้งตัวที่ป้องกันไม่ให้ตัวคุณเปียกแม้แต่ปลายรองเท้า เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเป็น เวลาที่กางร่มตอนฝนตก แล้วฝนมันยังสาดและกระเด็นมาใส่เรา หรือใส่รองเท้าสุดรักของเรา ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพียงแค่คุณใช้นวัตกรรมร่มคลุมทั้งตัวแบบนี้ ก็จะสามารถป้องกันฝนและน้ำกระเด็นได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าลมพัดมาแรงๆแล้วก็ไม่รับประกันความปลอดภัย
No, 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 no.
เครื่องยึดแกดเจ็ตแบบรัดข้อมือ จะถือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แต่มือไม่ว่างเหรอ งั้นก็ต้องใช้ตัวช่วย เพียงแค่ใช้ที่ยึดแบบรัดแขน คุณก็จะสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ โดยที่ไม่ต้องลำบากถือโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตตลอดเวลา จะเดิน จะนั่ง จะขับรถก็สบายๆชิลๆไปเลย หรือจะเอาไว้ติดรีโมทโชว์เพื่อนๆ ว่าคุณมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะก็ยังได้ หรือจะเอาไว้ติดจานข้าว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องถือก็ยังได้เลย เพื่ออะไร เครื่องเป่าบะหมี่ เคยไปกันไหม เวลาที่กินบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยว แล้วโดนลวกปาก หรือว่าเวลารีบๆต้องกินไวๆ ความร้อนของก๋วยเตี๋ยวมันสร้างอุปสรรคให้กับเราเป็นอย่างมาก ลองใช้สิ่งประดิษฐ์อันนี้สิ มันจะทำให้คุณกินก๋วยเตี๋ยวได้อย่างสบายใจ ราวกับมีคนมาเป่าให้ หน้ากากช่วยทาลิปสติก คุณผู้หญิงหลายๆคน อาจจะเคยประสบปัญหาทาลิปแล้วเลอะปาก ลองใช้หน้ากากช่วยทาลิปอันนี้ดูสิ มันจะช่วยทำให้การทาปากง่ายขึ้น และไม่เลอะอีกต่อไป เลือกได้ตามไซส์ของปากแต่ละคนได้เลย หมวกปิดหัวล้าน กังวลเรื่องหัวล้าน ผมน้อย ผมร่วงอยู่หรือเปล่า นี่คือนวัตกรรมหมวกช่วยปกปิดหัวล้าน เพียงแค่คุณสวมมันเข้าไป หัวคุณก็จะหายล้านในทันที แถมยังโก้เก๋มีที่บังแดดอีกด้วยนะ แต่แบบนี้ซื้อวิกผมใส่เอาก็ได้มั้ง มือปลอมสำหรับช่วยหั่นผัก สำหรับคนที่เป็นเชฟมือสมัครเล่น การหั่นผักซอยผัก อาจจะสร้างรอยแผลให้กับเราจนเข็ดขยาด แต่ปัญหานั้นจะหายไป เมื่อเราใช้มือปลอมในการช่วยจับและหั่นผัก เพียงเท่านี้มือของเราก็จะไม่ต้องเสี่ยงกับคมมีดอีกต่อไป ตักหนุนนอนสำหรับคนขี้เหงา เป็นโสดเหรอ ไม่มีแฟนเหรอ ลองซื้อหมอนรูปตักไปนอนสิ เผื่อจะทำให้คนไร้คู่รู้สึกอบอุ่น และรู้จักกับความรักกับเขาบ้าง แม้จะเป็นเพียงจินตนาการก็ยังดี แว่นช่วยหยอดตา หลายคนมีปัญหากับการหยอดตา บางทีก็หยอดไม่เข้าตาบ้าง หรือบางทีก็กลัวจนต้องหลีตา หยดไม่ตรงบ้าง แว่นช่วยหยอดตานี้จะมาเป็นตัวช่วยให้เราหยอดตาได้อย่างแม่นยำถึง 300% หมดปัญหายาหยอดตาเลอะเทอะได้แล้ว ถ้วยตวงที่สามารถกะปริมาณได้แม่นยำ แม้เราจะเอียงถ้วยอยู่ก็ตาม หมดปัญหาเวลาต้องการชั่งตวงวัด เมื่อมีถ้วยตวงที่สามารถตวงได้แม่นยำ แม้ว่าถ้วยจะเอียงอยู่ก็ตาม ซึ่งจะทำให้คุณไม่มีทางพลาดทุกส่วนผสม แต่ว่าทำไมไม่ตั้งตรงๆก่อนแล้วค่อยเทล่ะ ยาสีฟันสองหัว สะดวกต่อการใช้งานเป็นอย่างยิ่ง นี่คือยาสีฟันที่สามารถบีบได้ทั้งสองทาง เพราะมันมีสองหัว แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่ามันจะมีสองหัวไปเพื่ออะไร หรือว่ามันจะทำออกมาเพื่อแก้ปัญหาคนที่ชอบบีบยาสีฟันตรงกลางหลอด แล้วจะทำให้ยาสีฟันค้างที่ก้นหลอดบีบไม่หมด การที่มันมีสองหัวอาจจะช่วยแก้ปัญหานี้ เพราะมันไม่มีก้นหลอด ก็เป็นได้ เน็กไทร่มสำหรับพวกผู้ชายที่ไม่ได้มีกระเป๋าถือใบใหญ่ๆเอาไว้ใส่ของแบบผู้หญิง การถือร่มไปไหนมาไหนตลอดเวลาในหน้าฝน ก็อาจสร้างความรำคาญให้กับเราได้ แต่ปัญหานั้นจะหมดไป เมื่อเราหันมาใช้เน็กไทร่ม หรือว่าร่มเน็กไทก็ไม่รู้ แล้วแต่จะเรียกอะไรก็ตาม
Okay.
มันทำให้เราไม่ต้องถือร่มไปมาให้น่ารำคาญ หรือลืมทิ้งไว้ ก็ห้อยคอมันไว้ซะเลย แถมยังแนบเนียนเข้ากับชุดทำงานของเราอีกต่างหาก แต่ว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตล่ะ จะทำยังไง